โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า เบลโซ่ คอฟฟี่ ตัวนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยจะเป็นกาแฟสุขภาพทุกคน แล้วก็จะได้ในส่วนของคนที่อยากจะลดหุ่นลดไขมันได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ส่วนผสมทั้งหมด 29 in 1 นะคะ เป็นอาราบิก้าจากประเทศสเปนทุกคนกาแฟหอมๆนะคะ ส่วนผสม 29 in 1 นี่จะเน้นในเรื่องของคนที่มีปัญหาสุขภาพ คนที่มีปัญหาสุขภาพอย่างเช่นเบาหวานความดันไขมันกินได้ไหมกินได้ค่ะ เพราะตัวนี้ครีมเทียมทำจากน้ำมันรำข้าวนะคะแล้วก็มีพวกถั่วขาวสามารถบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลได้ที่สำคัญคอเลสเตอรอลน้ำตาลไขมันเนี่ย 0% นะคะ 29 in 1 ส่วนผสมที่ใส่ลงไปนะคะ จะช่วยคนที่ต้องการจะลดความอ้วน เพราะมันจะช่วยในเรื่องการเผาผลาญไขมันได้ และช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายคนที่ท้องผูกกินก็จะถ่ายท้องดีสุดๆทำให้เราเนี่ยคุมความหิวลดความอยากอาหารได้ดีมากๆ และในนี้จะมีตระกูลเบอร์รี่เยอะมากๆ นั่นหมายถึงถ้าเรากินไปปุ๊บจะได้ในเรื่องของสายตาก็จะแจ๋วขึ้นด้วยนะคะทุกคน รสชาติไม่ต้องพูดถึงนะคะโคตรของความอร่อยเลย ที่สำคัญเนี่ยสามารถชงร้อนได้ชงเย็นได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยคนที่ทานเจก็สามารถทานได้ด้วย ตัวนี้ประสิทธิภาพคือมันตอบโจทย์มากๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าจะได้ทั้งคนที่อยากจะดูแลสุขภาพ คนที่มีปัญหาสุขภาพ หรือแม้แต่คนที่อยากจะกินเพื่อคุมหิวลดหุ่น คนที่ท้องผูกนะคะ ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกาแฟสุขภาพที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ ในหนึ่งซองเนี่ยในหนึ่งซองใหญ่นะหนึ่งถุงก็คือมีทั้งหมด 20 ซองนะคะ ราคาโคตรน่ารักเลยนะคะ ถ้าใครที่เป็นคอกาแฟนะคะ หรือว่าเป็นสายสุขภาพสายลีนหุ่นลดหุ่นนะคะ อยากให้เอาตัวนี้ไปชิมดู เพราะเมย์เชื่อว่าถ้าได้ชิมแล้วนะคะ คุณจะติดใจมากๆนะ ในความอร่อยและในความที่มีประสิทธิภาพสูงด้วยสารสกัดทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็คือทานอยู่ด้วยนะคะ อยากจะแบ่งปันนะคะ ลองดูนะคะ